มันเดย์ไนท์ค่ำคืนนี้นะครับผมก็สวัสดีคุณทุกท่านด้วยวันนี้ก็มาพบกับพี่เข้มเทพบอลก็มาจัดแนวทางคาเดนทั้งหมดสามคู่สำหรับค่ำคืนนี้นะครับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยและใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับต้องบอกว่าในเรื่องของแนวทางคืนนี้ครับก็ต้องบอกว่ามีจุดพลิกผันหลายคู่ครับสำหรับสเปอร์เนี่ยก็พลาดแพ้ให้กับทีมอย่างเลสเตอร์เลยหรือจะเป็นทางเบรนท์ฟอร์ดครับที่ฟอร์มเกมไปเยือนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแต่นัดนี้นะครับผมชนะทีมอย่างพาเลซได้และอีกหนึ่งคู่ครับที่จัดไปให้นั่นก็คือวิลล่าครับที่ต้องบอกว่าเกือบแพ้ทีมอย่างเวสต์แฮมไปแล้วนะครับผมแต่สุดท้ายโดนดึงนะครับผมก็จบไปที่เสมอหนึ่งหนึ่งไปแล้วสุดท้ายครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแน่นอนว่ากระแสมันเปิดมารอครับอย่างที่ผมบอกไว้เลยนะครับผมก็เป็นไปตามคาดไปนะครับแต่เมื่อวานนี้เราต้องบอกว่าในเรื่องของตัว เอส พี พี ในกลุ่มของเราก็ไม่พลาดอีกเหมือนเดิมนะครับผมใครที่ไม่อยากพลาดแนวทางดีๆกับผมเนี่ยผมทางเข้าดูหน้าช่องกันเลยนะครับ เอส พี พี เราก็มาอยู่เหมือนเดิมนะครับแล้ววันนี้เรามาจัดให้ครับเราก็เปิดไปที่คู่แรกครับสำหรับศึกกันโชคเซเรียอาอิตาลีครับเป็นคู่ทางเวเนเซียครับวันนี้ต้องเปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนของทางเวโรนาครับต้องบอกว่าในเรื่องกระแสคู่นี้เปิดมาแปลกมากๆครับต้องบอกว่าจะเป็นในเรื่องของระดับเองหรือจะเป็นในเรื่องของ head to head เองครับเป็นทางเวโรนาที่ดูเหนือกว่าทั้งนั้นเลยนะครับผมแต่อันนี้ในเรื่องกระแสเป็นทีมเจ้าบ้านครับอย่างทางเวเนเซียเป็นทีมต่อครับแต่ฟอร์มณปัจจุบันนี้ของทางเวเนเซียครับแข่งขันมาสี่เกมหลังสุดหาชัยชนะใครไม่ได้เลยครับโดยการที่เสมอมาสองเกมครับและแพ้ไปสองเกมครับการแข่งกับทีมเยือนนะผมอย่างทางเวโรนาครับถามว่าดูแย่ไหมห้าเกมหลังสุดเดี๋ยวชนะไปเพียงแค่เกมเดียวก็จริงครับแต่เสมอไปหนึ่งและแพ้ไปสามครับสองนัดหลังสุดมาเนี่ยก็แพ้ทีมอย่างนาโปลีและก็ลาซิโอครับมันก็ไม่ได้แปลกอะไรเจอทีมใหญ่กว่านะครับแต่แปลกใจอย่างหนึ่งครับทำไมวันนี้กระแสเปิดมาเป็นทีมเจ้าบ้านอย่างทางเวเนเซียครับทั้งที่ว่าตัวความพร้อมครับแนวรับเนี่ยเจ็บเกือบทั้งหมดครับตัวจริงทั้งนั้นเลยนะครับผมแดนกลางก็ไม่พร้อมครับแต่พร้อมในเรื่องของเกมรุกครับกับการกับทีมอย่างเวโรนาครับที่ต้องบอกว่าขาดตำแหน่งกับตัวแต่โดยรวมแล้วเราก็ต้องยอมรับว่าในเรื่องของมาตรฐานเวเนเซียมันมันดูสู้ทางเวโรนาไม่ได้เลยนะครับผมทั้งทุกๆอย่างเลยดีกว่านะครับมีได้เปรียบเดียวคือการเป็นเจ้าบ้านแต่กระแสมันเปิดมาครับเป็นทีมอย่างเจ้าบ้านนะครับผมอย่างทางเวเนเซียครับขอเพียงแค่จบหนึ่งประตูทุกอย่างดูสดใสครับแต่ถ้าเสมอมันจะเจ็บครึ่งตัวแต่ผมก็ยังมั่นใจว่าในเรื่องของกระแสของบอลกันโชเซเรียอาเนี่ยมันแอบมีงานให้เราเห็นเสมอครับและวันนี้กระแสเปิดมาในรูปแบบนี้ก็ยังมั่นใจว่าทีมอย่างทางเวเนเซียครับเปิดบ้านมาก็น่าจะเก็บสามแต้มได้ในค่ำคืนนี้ครับวันนี้ขอมองไปที่ทางเวเนเซียได้เลยนะครับส่วนคู่ที่สองครับที่ผมจะให้ครับเป็นบอลลาลิกาสเปนนั่นเองเป็นคู่ลาเบสครับวันนี้ต้องเปิดบ้านต้อนรับการเยือนทางเซลตาบิโก้นะครับคู่นี้ครับเจอกันมา head to head เป็นเกมเจ้าบ้านครับใครเป็นเจ้าบ้านคือชนะไปแล้วก็ฟอร์มณปัจจุบันนี้ของทางอาราเบสเองถามว่าดูเด็ดขาดไหมก็ไม่ได้เด็ดจ๋าถึงขนาดนั้นแต่ต้องบอกว่าเกมในบ้านของทางอาราเบสเขาดูมีความเด่นครับสี่เกมหลังสุดชนะไปถึงสามเกมครับแพ้เป็นแค่เกมเดียวกับการเกมไปเยือนของทีมเยือนนะผมอย่างทางเซลตาบิโก้ครับแข่งขันมาห้าเกมเนี่ยชนะไปสามครับแพ้ไปสองก็ถือว่าโดยรวมก็ไม่ได้แย่ทั้งคู่ครับแล้วก็ในเรื่องของความพร้อมทีมอย่างสองทีมเนี้ยมันก็ต้องบอกว่าความพร้อมดูดีกันทั้งคู่แต่กระแสเปิดมาครับเป็นทางเซลตาบิโก้ครับเปิดมาเพียงแค่เสมอตัวก็แอบแปลกๆใจอย่างหนึ่งครับเข้าใจว่าทีมอย่างอาราเบสเองก็หนีตกชั้นอยู่แต่เซลตาบิโก้ในเรื่องของมาตรฐานและตัวตั้งแต่คุณภาพทีมมันดูเหนือกว่าจริงครับโปรแกรมหน้าครับทีมอย่างอาราเบสครับต้องบุกไปเยือนบาร์เซโลนาก็จริงครับแต่กลับกันอย่างทีมอย่างทางเซลตาบิโก้ครับต้องบุกไปเยือนอย่างบาเลนเซียครับก็ถือว่าไม่ใช่งานหนักเลยนะครับผมไปมาทีมอย่างอาราเบสครับรับงานหนักมากกว่าเดิมอีกแต่กระแสเนี่ยมันก็บอกเปิดมาขาดใจมากแต่ผมก็ยังมั่นใจว่าทีมอย่างเซลตาบิโก้จะบุกไปไม่แพ้เป็นอย่างน้อยเต็มที่ก็แค่ลุ้นเชียร์ฟรีไปนะนี่ขอมองที่ทางเซลตาบิโก้ได้เลยนะครับ ส่วนคู่สุดท้ายครับเป็นบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับผมเป็นคู่เบอร์ลี่ครับวันนี้ต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางยุงทองลีดยูไนเต็ดนะครับคู่นี้ครับเจอกันมานะผม head to head นัดล่าสุดเนี่ยเป็นทางเบอร์ลี่ครับบุกไปตบลีดมาได้ครับด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ ครับในอีแลนด์โรดเลยแต่ฟอร์มของเบอร์ลี่เองก็แข่งขันมาทั้งหมด สิบหก เกมหลังสุดครับไม่แพ้ใครเลยนะโดยการที่เสมอไปเจ็ดเกมครับแล้วก็ชนะไปเก้าเกมโดยรวมมีมาตรฐานดีมากๆครับกับแกงกันทางลีดครับที่ต้องบอกว่าช่วงสตาร์ทฤดูกาลเนี่ยย่ำแย่ครับแล้วก็การแข่งขันมา ยี่สิบ เกมหลังสุดแพ้เป็นแค่สองเกมครับแล้วก็ชนะไปถึง สิบสี่ เกมนะผมและเสมอเพียงแค่สี่เกมโดยรวมมีมาตรฐานที่ดีกันทั้งคู่เนาะในเรื่องความพร้อมเนี่ยก็ต้องบอกว่าดูเด็ดกันทั้งคู่เลยแต่ลำดับณปัจจุบันนี้ลีดอยู่ที่หนึ่งครับส่วนทางเบอร์ลี่ครับอยู่ลำดับที่สามครับถ้าเบอร์ลี่ชนะนี้ครับจะมีห้าสิบเก้าคะแนนเท่ากับลีดเลยนะครับผมแล้วก็ลูกได้เสียถามว่าดีกว่าลีดไหมนะครับผมก็จะเป็นทางลีดที่ดีกว่าเพราะว่าเขาจบสกอร์ได้เยอะมากลีดครับแข่งขันไปยี่สิบแปดเกมจบได้ห้าสิบสามประตูส่วนทางเบอร์ลี่ครับยี่สิบแปดเกมเหมือนกันนะผมจบได้สามสิบหกประตูแต่เสียประตูน้อยมากเสียเพียงแค่เก้าประตูครับน้อยกว่าลีดถึงสิบประตูเลยนะครับแน่นอนว่าในเรื่องของมาตรฐานของทางเบอร์ลี่เองมันก็ดูมีความเด็ดขาดมากกว่าทางลีดเยอะครับในเรื่องของการรักษาผลสกอร์ครับแต่ลีดเนี่ยมันมีเรื่องของเกมรับที่มันดูรั่วยังเหมือนเดิมครับยังแก้ไขในจุดนี้ไม่ได้แต่ถ้ามองในเรื่องของณปัจจุบันนี้แล้วนะผมในเรื่องกระแสที่มันเปิดมาเป็นทางเบอร์ลี่ครับเป็นรองลีดอยู่นิดๆนะครับผมแต่ผมก็ยังมั่นใจว่าทีมอย่างเบอร์ลี่ครับน่าจะเปิดบ้านยังเสมอทีมอย่างทางลีดได้ครับเต็มที่ก็น่าจะได้ยิ้มหวานมุมปากครับตอนนี้ขอมองไปที่ทางเบอร์ลี่อีกหนึ่งคู่ได้เลยนะครับเอาวันนี้ก็จัดไปในเน้นทั้งหมดสามคู่ครับตัวแรกครับให้เลือกเชียร์ไปที่ทางเวเนเซียครับตัวที่สองครับเลือกเชียร์ที่ทางเซลตาบิโก้ครับและตัวที่สามครับเลือกเชียร์ที่ทางเบอร์ลี่นะครับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยและใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์มาได้เลยนะครับอีกอย่างเลยใครที่อยากจะมาเข้ากลุ่มของพี่เข้มนะผมทางเข้าดูหน้าช่องกันเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมพี่เข้มเทพบอลขอตัวลาทุกท่านไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ